ยังไงเหรอ
วันนี้พาอเล็กซ์มา วัด เจ็ดยอด นี่มาไหว้พระครับ
ป๊าจุดไฟยังไงเหรอ
นี่เดี๋ยวมีที่จุดไฟให้ นะครับ
อันนี้เอาอะไรอ่ะ
ไหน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 
อันนี้เอาอะไร
เดี๋ยว
ฮะ
วางแบบนี้ก่อน
วางเหรอ
วางในถาด
วาง
วางในพานอ่าถูกต้อง
รออะไรเหรอ
ค่อยๆจิ้มลงเอา ไหว้ก่อน
สาธุเนี่ย ใครก็สาธุนะครับ
ครับ
สาธุแล้ว
ครับ
ไม่ได้ ขวา พี่ผมมีทำงานนี้ไหมอ่ะ
อืม
พี่ผมมีทำงานนี้ไหม นี่ไงของมีตังค์เยอะๆไม่ติด
มาตามมาลูก เดี๋ยวเราไปดูวิหารป่ะ
ที่หามีไหน ไปรู้บอกหน่อย
นี่ไง วันนี้อเล็กซ์มาเยือน มาไหว้วัดเจ็ดยอด
สำรวจ
วัดเจ็ดยอด เจดีย์เจ็ดยอด
ไม่ได้
ทำบูชาพระธาตุ มันไม่ใช่การแข่งบ้านป้าป๊าแหละแล้วเปลี่ยนคำพูดได้แล้ว
ไม่ได้
ได้แล้วห้าขวบแล้ว
ห้าของเหรอ
เขาเขาเรียกว่าเป็นพระวิหาร เอาไว้ประกอบศาสนกิจ
เออ เฮ้ย
เรียนพูดเอาไว้อีกหน่อยอีกหน่อยก็ชินเอง
ไม่ใช่
ตีได้สิตีเลย ไม่ใช่ตีตรงนั้นลูกเหยียบตรงจับจับตรงนี้
ใช่ดิ
ดังอีก ดังอีก นั่นแหละเก่งมาก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าลูก
ดังไหม ดังเหรอ
<laughs> เอา
ว่าข้างในตรงนี้
เอาให้ใช่เอาให้โดนเอาให้โดน
ไม่ได้ต้องยัง ตรงนี้ไม่ได้นะ
ดูคิงคองได้ แต่ปั่นจักรยานไม่ได้นะวันนี้เอาแต่ใจก็ไม่ได้หรอกเพราะไม่มีคนอยู่สักคนเลยเห็นไหม เจ้าที่ก็ไม่อยู่แสดงว่าเป็นช่วงโควิดเขาไม่ให้ปั่นลูกเลยเป็นแพร่เชื้อโควิด ดูสิเนี่ยเห็นไหมโต๊ะว่างเปล่าเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับอเล็กมา ดูคิงคองเป็นรอบที่สองในรอบ สองอาทิตย์แล้วครับ
อะไรอยากขึ้นอันนี้อ่ะ
ไหนลูก
อะอยากขึ้นอันนี้
ขึ้นไปเลยวันนี้ไม่มีคนเยอะละเดี๋ยวขึ้นได้ละปะ
ป๊าป๊าให้ป๊าป๊าขึ้นด้วย
อันนี้ขึ้นไม่ได้ลูกเนี่ย อันนี้ขึ้นยากก็เห็นแล้วไงวันนั้นอะ
โอ้ถ้าจมมาแล้วก็ขึ้นได้เหรอ
เข้ามายากจริงเนี่ย มันเป็นบันไดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันไม่ใช่มีทางขึ้นมาข้างบนแล้วนะ ปิดไปหมดเลยเนี่ย มาขึ้นมา ปานั่งรออยู่
สูง
มาขึ้นมาเร็วๆเนี่ยปารออยู่ตรงนี้
ไม่เอาสูงกว่า ไม่ไม่กลัว
สู้ๆสู้ๆ
ไม่เอาไม่สู้ โคตรสูง
สบายมากไม่กลัว เนี่ยปานั่งรอตรงนี้
เขาขึ้น
เดี๋ยวเราลงไปตรงนี้ต่อลูกเนี่ย
ฮะ ไม่เอา
อยู่นี่คนเดียวไหม
ไม่ไม่เอาไม่เอาสูง โคตรสูง เราตรงนี้
เด็กชายอเล็กลงตรงนี้ดีได้ไหม
ไม่ได้
ไปเด็กชายอเล็กจะลงตรงนี้มา ลงมาเลยครับ
อืม ไม่ลงยากเลย อันนี้ชั้น ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ ชั้นสี่ นะครับ
อะไรนะชั้นไหนนะ
ชั้นสองโลกเนี่ย หนึ่งโลก
นี่ไงวันนี้เรามาอยู่ข้างบนนี้แล้วลูก
หือ
นี่เราเปิดดูนี่เห็นไหม วันนี้เราพิชิตตัวนี้ได้ละ
ไม่ต้อง
ห้ามปีนออกหน้าต่างหัวใจ
ไม่เอากลัว
หันมายิ้มหน่อยดิ
ไม่เอากลัว กลัวกลัว
เนี่ยเราขึ้นมาบนหน้าต่างหัวใจแล้วเนี่ย <laughs> จับมาจับมาไม่ต้องลงไม่ต้องลง
ไม่เอา
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ลงทางนี้ไหวไหม
ไม่ไหวหนูกลัว
เนี่ยลงเนี้ย มันมีทางขึ้นทางลงลูก
ไม่ กลัวสูง
ไหนดูก่อนกลัวเหรอ
ใช่
พูดสิว่ากลัว
กลัวมากเลยอ่ะ กูไม่เอากลัว
<laughs> น่ารักอะ เริ่มไม่กลัวแล้วครับเอา ปีนไปเลย
ทางนู้นอ่ะ
ป้ารออยู่ข้างล่าง
หัวขึ้นมาสิ
โอเคโอเค ดู YouTube บ้างไหมอเล็กซ์ หนูดูใน YouTube บ้างไหม
ไม่หนูไม่อยาก
เข้าไปเลย
ไปแล้ว
ข้างในเป็นไงลูก วับโอ้โหเป็นอย่างนี้นี่เอง
ขึ้นไปไม่ได้เลยอ่ะ ป๊าป๊าอุ้มไม่หน่อยขึ้นให้ป๊าป๊าขึ้นมาด้วย
อ่าขึ้นไปด้วยก็ได้อ่ะป้าขอถ่ายข้างล่างให้หนู ไปนู่นแล้ว ห้ามล่วงลงมานะ ไหวไหมลูกไหวไหม ลงมายัง เนี่ยป้าถ่ายคลิปให้อยู่ ให้ป้าเดินตามขึ้นไปดูซิ ทำอะไรอยู่เนาะ
เนี่ยเนี่ย
ไม่กลัวแล้วใช่ไหม
กลัวเรา
โตแล้วนี่ไม่กลัวละ ไหนอยู่ข้างบนเป็นไงบ้าง บ๊ายบายให้ป๊าป๊าสิ
บ๊ายบาย
ไหวนะไม่กลัวใช่ไหม งั้นไปขึ้นตัวนู้นอีกไหม
มาสุขไป
ไหนไหนไหนขึ้นไปดูแล้วอ๋อมองไม่เห็นอันนี้ไง นิ้วยังนิ้ว วันนี้เดินขึ้นเองได้เว้ย ระวังระวังตกลูกระวังตก เก่งเหรอ <laughs> จุดเริ่มต้นของการฝึกฟุตบอลวันแรกครับเอา โดนโปรแกรมโหดเข้าไป สภาพก็จะเป็นประมาณนี้ <laughs> พาวิ่งรอบสนามล้มลุกคลุกคลานไม่ยอมวิ่งก็ต้องยอม
ไม่เอา ไม่เอา ไม่